ครับผมนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับรีวิวนะครับชุดเครื่องเสียงนะครับ ลำโพงตู้บลูทูธนะครับผม ก็เป็นอุปกรณ์เครื่องเสียงรถยนต์ของเราเองนะครับผม จะเป็นดอกเสียงกลางนะครับ จะเป็นดอกซับนะครับผมชุดนี้ก็เป็นชุดที่นะครับผมใช้งานเองนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผม เป็นตู้ลำโพงบลูทูธที่ผมออกแบบในแนวเสียงที่ผมทำไว้ใช้งานเองนะครับ ในชุดนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ การ นะครับไปเปิดก็ผมจะเอาไปวางไว้ประมาณนี้ครับท้ายกระบะนะครับ หรือในรถก็ได้นะครับผมซึ่งตัวนี้จะสามารถต่อไฟได้นะครับ ไฟ 12 โวลต์และ 24 โวลต์ได้เลยนะครับผม แล้วก็จะมีนะครับ กล่องแปลงนะครับผม ตัวนี้คือผมออกแบบทำมาใช้งานเองนะครับ ต้องย้ำว่าทำมาใช้งานเองนะครับผม ลูกค้ามีความประสงค์นะครับ ในรูปแบบอื่นๆก็คุยกันได้นะครับ อันนี้คือเป็นปลั๊กไฟนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับ อันนี้คือเป็นแบบนี้ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นกล่องหม้อแปลงนะครับ สวิตชิ่งนะครับผม จ่ายกระแสไฟนะครับเป็นปลั๊กไฟนะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้ไม่มีแบตในตัวนะครับ เพราะว่าผมทำมาใช้งานเองนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมีจบอุปกรณ์ นะครับ การต่อสายนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับผม อันนี้คือ แจ็คไฟนะครับ ที่ผมทำไว้ใช้งานเองนะครับผมก็จะมาเสียบนะครับ ตรงเบาตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวรถผมก็ สามารถเสียบด้านกระบะได้เลยครับ ข้างกระบะเพราะว่าผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> นะครับ ไฟจะขึ้นนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ชุดนี้นะครับผม ชุดนี้นะครับก็จะเป็นสเปคงานนะครับซับ10 นิ้วบางนะครับผมโครงหล่อนะครับแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับผม แอมก็จะเป็นแอมจิ๋วตัวนี้นะครับผมก็เป็นงานไดนะครับตัวนี้ เนี่ยครับมีปุ่มปรับเสียงนะครับแยกซับอิสระนะครับตัวนี้แยกซับอิสระ นะครับ เสียงกลางก็จะเป็น 6.5 นิ้วนะครับผม เนี่ยครับ 6.5 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับผม แม่เหล็ก120นะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นนะครับแหลมโดมนะครับที่ผมเลือกใช้นะครับแล้วก็จะมี เสียงแหลมตัวนี้นะครับด้านในอีกตัวนะครับที่ผมใช้งานเองนะครับตัวนี้ยอมย้ำว่าทำใช้งานเองจริงนะครับราคาก็อาจจะสูงนะครับเพราะว่างบตัวนี้นะครับ มันก็จบไปนะครับจบไปที่ นะครับจบไปที่นะครับ งบนะครับถ้าไม่มีอะคริลิกนะครับก็จบไปที่ 5,300 บาทนะครับผมส่วนเพิ่มอะคริลิกใสทำสีตู้นะครับก็อยู่ที่ 6,500 บาทนะครับสำหรับชุดนี้นะครับก็น้ำหนักนะครับน้ำหนักก็จะเอาเรื่องเลยนะครับน้ำหนักนะครับก็23กิโลกรัมนะครับชุดนี้นะครับผม23กิโลกรัมนะครับส่วนขนาดนะครับ แบบนึงนะครับผม ขนาดนะครับก็คือ นี่ครับจากนี่มานี่ก็อยู่ที่41ครึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ ประมาณ54นะครับ ความเนี่ยครับความกว้างยาวนะครับผม ความสูงก็ ความสูง ประมาณ35นะครับ <coughs> นะครับก็จะประมาณนี้นะครับน้ำหนัก23กิโลนะครับซึ่งเป็นงานอะคริลิกนะครับผม น้ำหนักถึงจะหนักขนาดนี้นะครับผม อะคริลิกใสโชว์ดอกนะครับ คุณภาพเสียงนะครับสำหรับชุดนี้ก็ถือว่าในแนวในความเป็นช่างของผมเลยนะครับทำมานะครับก็คือภูมิใจครับก็คือว่า ได้สเปคทุกอย่างนะครับที่ตัวเองต้องการนะครับในตัวนี้นะครับผม นะครับด้านในนะครับก็จะมีนะครับอุปกรณ์นะครับ จะมีแอมนะครับแล้วก็ผ่าน cross นะครับผม crossover อีกตัวนะครับเข้ากับดอกเบสนะครับดอกเบสผมลงที่2โอห์มนะครับตัวนี้ครับ ดอกเบสแอมเล็กๆนะครับผมลงแค่ได้2โอห์มนะครับก็คือลงโอห์มต่ำนะครับผม ลงที่2โอห์มนะครับผมแล้วก็จะมีกล่องคอนเดนเซอร์ไอ แยกเสียงแหลมนะครับต่างหากนะครับ ตัวนี้ก็จะมี cross นะครับ crossover ด้านในอีกตัวนะครับเป็นขดลวดเป็นอะไรไปนะครับผมก็ เสริมแต่งเล็กน้อยนะครับผมแยก sub อิสระนะครับด้านในนะครับ มีพัดลมระบายความร้อนนะครับ1ตัวนะครับสำหรับตัวแอมตัวนี้นะครับผมเปิดเลยครับทั้งวันครับชุดนี้ครับเปิดทั้งวันเลยครับก็คือช่วยงานทั้งวันได้ครับไม่มีนะครับอาการใดๆทั้งสิ้นนะครับชุดนี้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาชมเครื่องเสียงที่ช่างออกแบบมาทำไว้ฟังเอง นะครับพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ เปิดเครื่องแป๊บนะครับผม เชื่อมต่อบลูทูธก่อนครับ <coughs> ครับ ส่วนใครที่คิดว่า แพงหรือ ถูกยังไงก็คอมเมนต์ได้ครับแต่สำหรับชุดนี้นะครับราคานี้นะครับที่ผมใช้เองนะครับก็คือว่า เสียงนะครับคุ้มมากครับ เดี๋ยวให้ฟังระยะยาวๆกันเลยนะครับ มา เสียงเพราะนะครับตัวนี้ครับใสมากครับ มาครับเล็กๆนะครับ
Estúdio Sensação do Reggae, produzindo com qualidade.
แต่ไม่ไอแน่นอนนะครับผม
Qualidade.
มาฟังกันเลยครับเสียง
Davi Style, de Fortim, Ceará, para todo o Brasil.
ตัวนี้ระยะ10 กว่าเมตรแล้วนะครับตัวนี้
I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over until you kissed my lips and you saved me. My hands, they were strong, but my knees were far too weak. Stand in your arms without falling to your feet. But there's a side to you that I never knew, never knew. All the things you say they were never
As melhores músicas reggae tocam primeiro aqui na sequência do Style.
would always win, always win. But I set fire to the rain, watched it pour as I touched your face. When it burned, well, I cried 'cause I heard it screaming out your name, your name. When I lay with you, I could stay there, close my eyes, feel you here forever. You and me together, nothing gets better. 'Cause there's a side to you that I Never knew, never knew all the things you say they were never true.
นะครับ เป็นไงบ้างครับคุณภาพเสียงนะครับผมสำหรับชุดที่ช่างเลือกใช้เองนะครับ แล้วก็ทำขึ้นมาในระบบที่ช่างต้องการนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมชุด ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ แต่แล้วแต่ความชอบครับผมแต่อันนี้คือในแนวส่วนตัวนะครับ ที่ออกแบบมาก็คือว่าเวลาผมไป meeting นะครับ สังสรรค์นะครับ ผมกับเพื่อนๆนะครับ ผมก็ประมาณนี้ครับวางท้ายกระบะนะครับ เสียบไฟท้ายรถนะครับ ผม ก็ตามที่เห็นนะครับ ผมไม่ได้ใช้ไฟบ้านนะครับ ก็คือใช้ไฟแบตเตอรี่เลยครับ นะครับ ชุดแอมนะครับผมชุดแอมแล้วก็จะมีนะครับ ปุ่มปรับ sub นะครับผม ปุ่มปรับเสียง sub แยกนะครับ ก็2ตัวนะครับผมตัวนึงเป็นตัวเร่งเสียง sub นะครับ ตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวปรับความถี่นะครับ เบสแข็งนิ่มนะครับผม แล้วก็จะมีปุ่มปรับเสียงแหลม แล้วก็เบสกลางนะครับ แล้วก็ volume เร่งนะครับผม ทั้งหมดมี5ปุ่มนะครับในแอมตัวนี้นะครับ <coughs> การทำงานนะครับมีบลูทูธในตัวครับตัวนี้นะครับผมใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็มีเสียงเข้านะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำเสียงเข้าไว้นะครับ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องได้ใช้นะครับ เพราะว่าเราเล่นบลูทูธอยู่แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับชุดที่ช่างเลือกใช้เองนะครับ ในงบราคานะครับ ถ้าไม่มีอะคริลิกนะครับ ผมไม่มีอะคริลิกไม่มีทำสีในตู้นะครับ ก็จะจบที่ 5,300 บาทนะครับแล้วก็ ถ้าเหมือนอย่างในคลิปเลยนะครับ มีอะคริลิกใส่อย่างนี้นะครับ ผมทำสีในตู้ด้วยนะครับ ก็อยู่ที่นะครับ 6,500 บาทนะครับ โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ ผมกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับในช่องวัฒน์ ออดิโอซาวด์ ชาแนล นะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวจะมีผลงานมาให้ชมเรื่อยๆนะครับผมสำหรับชุดนี้ก็ทำมาฟังไว้นานพอสมควรแล้วครับ ก็คืออันนี้เพิ่งจะได้รีวิวให้ชมนะครับผม ตัวนี้ครับ ไหม้หมดแล้วครับ อันนี้คือ พวกแมลงนะครับผม โอเคครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ ผมขอกราบคำว่าสวัสดีครับ